สวัสดีครับ โอเยสนะครับ นี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์นะที่อยากจะทำมากๆนะครับ คอนเทนต์นี้ก็คือเวลาเนี้ย ดันหาไม่ค่อยเจอนะครับ เวลานั้นแม่งแบบเยอะมากๆนะครับ โน่นนะฝั่งโน้นนะเสื้อสีเขียวๆนะครับ เฮ้ยเขาจะเดินไปไหนแล้ว
Thank you, Captain.
ตอนนี้ออเดอร์ยังไม่เด้งนะครับเพราะออเดอร์เด้งนี่งานเข้าเลยนะ สวัสดีครับ โอเยสนะครับ วันนี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์นะที่อยากจะทำมากๆนะครับ มีโอกาสที่จะได้ทำแล้ว เพราะว่าผมส่งอาหารอยู่เนี่ยมันไม่ busy เลยนะฮะ วันนี้มันตรงกับวัน Thanksgiving ของคนอเมริกันนะ วันขอบคุณพระเจ้าของคนอเมริกันนะครับ ตั้งใจ หาเวลาไม่มีโอกาสสักทีนะ วันนี้ มันไม่ยุ่งไม่ busy ผมก็เลยจัดวันนี้เลยนะครับ คอนเทนต์นี้ก็คือจะซื้ออาหารแจกคนไร้บ้านนะครับ ผมกะจะมาซื้อแจกที่หน้าเซเว่นเนี่ยนะสองคนเนี่ยนะครับ มีตำรวจเอาไก่งวง เขาเรียกว่า turkey นะครับที่เนี่ยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเขาจะทำ turkey แจกกันตำรวจเอามาแจกแล้วสองคนนี้ไปดูอาหารในเซเว่นว่าจะได้อะไรออกมาบ้างนะครับ แล้วก็ ไปแจกเท่าที่ผมมีเวลานะครับ สักลองสัก5คนก่อนแล้วกันนะ ลองสัก5คนก่อนแล้วก็ เป็นชุดเป็นชุดแล้วกันนะฮะ เอาอาหารแล้วก็ น้ำ5ชุดไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าผมจะได้อะไรออกมาแจกคนไร้บ้าน ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอา เจ้าฮอทดอกกับอันนี้แล้วกันนะครับ 1 2 3 4 5พอดีครับ อันนี้นะ1 2 3 4 5นี่นะครับ อันนี้ใส่ไปในนี้นะครับ อันนี้ ใส่ไปในนี้นะครับ นี่สุดท้ายใส่ไปในนี้ครับ ตอนนี้เราได้แล้ว5ชุดนะครับ1 2 3 4 5นะฮะเดี๋ยวไปหาน้ำก่อนนะฮะเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ไปดูน้ำว่าจะเอาน้ำอะไรนะฮะ เป็นสไปซ์แบบนี้แล้วกันนะฮะ ดีไหม เอาเป็นสไปซ์แบบนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแกะแล้วก็แจกเป็นชุดๆดีกว่า โอเค ไปที่จ่ายตังค์
You want a five pack?
เดี๋ยว separate โอเค ผมได้มาแล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาแบ่งเป็นเซตๆได้มา5ชุดนะเดี๋ยวเราเอามาแบ่ง ตัวผมไม่ได้กินน้ำอัดลมนะเพราะว่า เป็นกรดไหลย้อนนะ เอาน้ำอัดลมใส่ไปนะฮะ อันเดียวมันเหลือผมก็เลยใส่น้ำไป2แล้วกัน ใส่น้ำไปถุงละ2ไปครับเราจะไปเริ่ม ปฏิบัติการแจก เขาเรียกว่าอะไรวะ แซนด์วิชไส้กรอกแล้วกันนะครับผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ แซนด์วิชแล้วก็ข้างในเป็นไส้กรอกนะครับฮอทดอกฮอทดอกไม่ใช่ไส้กรอกแซนด์วิชฮอทดอกนะครับ พร้อมกับสไปซ์อีก2กระป๋องนะครับมีอยู่5เซต เมื่อกี้มีออเดอร์เด้งเข้ามานะครับ2ออเดอร์ ผมไม่ได้รับนะครับเมื่อกี้เจอเพื่อนทักทายกันหน่อยเดลิเวอรี่เหมือนกัน ไม่ได้รับไป2ออเดอร์นะคะแนนผมลดแน่นอน มันจะมีคะแนนถ้าสมมุติเราไม่รับบ่อยๆเนี่ยคะแนนมันก็จะลด เราต้องเลือกทำความดีก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเจอแล้ว1คนครับอยู่ตรงนู้นฮะ นู่นนะฝั่งโน้นนะเสื้อสีเขียวๆนะครับ เฮ้ยเขาจะเดินไปไหนแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งไปรอก่อน Hello.
Yeah.
I give you.
Yes, thank you so much.
Oh, no, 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 no. This one, this one, this one, this one.
I said thank you, thank you,
Yeah, yeah.
thank you so much.
Yeah, okay.
Thank you, right? Yeah.
Yeah.
Thank you. Oh wow, I still got two soda.
Okay. You too, you too.
Be safe. Thank you. I owe you.
ก็ได้แต่ขอบคุณอย่างเดียวนะ โอเคเดี๋ยวเราไป หาคนอื่นต่อแล้วกันฮะผ่านไปหนึ่งแล้ว ตอนนี้ออเดอร์ยังไม่เด้งนะครับเพราะออเดอร์เด้งนี่งานเข้าเลยนะเพราะว่าผมปฏิเสธไป2คนแล้ว เดี๋ยวเราไปหา คนต่อไปนะฮะเหลืออีกแค่4ถุงนะครับผมจะรีบแจกให้หมดไวๆนะครับ เวลาเนี้ย ดันหาไม่ค่อยเจอนะครับเวลานั้นแม่งแบบเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนเดี๋ยวผมไปถามเขาต้องการอาหารไหม Hey man, do you need food? Happy Thanksgiving.
All right, thanks a lot.
นี่ครับคนหนึ่ง เฮ้ย do you need food? Happy Thanksgiving.
Thank you.
บางทีนะครับผมแยกไม่ออกระหว่างแบบคนไร้บ้านกับ คนปกตินะครับเขาก็มานั่งข้างถนนแล้วแม่งแต่งตัวเหมือนกันมาก โอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปหาต่อครับเหลืออีก2เท่านั้นครับแจกไป3แล้วครับไปครับไปหาต่อครับ คนครับตอนนี้ งานเข้าแล้วมันมีออเดอร์เด้งเข้ามานะครับ ผมจำเป็นต้องรับแล้วนะฮะถ้าไม่รับออเดอร์ที่3นี่คะแนนผมจะลดฮวบเลยนะครับ ผมต้องไป รับออเดอร์ก่อนแล้วก็ระหว่างนี้ถ้าเห็นคนเราก็จะแจกเลยนะครับ โอ้ย ไปครับ เวลาไม่หาเนี่ยเพียบเลย ตอนนี้หมดเวลารอบแรกที่ผมลงไว้แล้วนะครับ สรุปว่าเมื่อกี้มาก็ มารับออเดอร์ก็ไม่ได้ออเดอร์นะครับเพราะว่าของที่เขาจะสั่งเนี่ยมันหมดทุกอย่างเลยนะฮะ ผมเจออยู่คนเนี่ยแต่ผมไม่กล้าไม่รู้ว่าเขา เป็นคนไร้บ้านหรือว่าอะไรนะฮะ ก็ไม่กล้าเอาของไปให้เขานะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมว่าคนเมื่อกี้ก็น่าจะใช่คนไร้บ้านนะครับแต่ว่า เอาตรงๆนะแม่งแต่งตัวดีกว่ากูอีก เลยไม่กล้าเอาไปให้นะ เดี๋ยวไปหาคนที่แบบ ที่เรารู้ชัวร์ๆเลยดีกว่าเอาไปให้เขาดีกว่า เราจะไปแจกให้หมดก่อนเหลือแค่2ชุดนะครับ ไป เจอแล้วครับทุกคนลองไปถามเขาก่อน You need food?
Yeah.
Happy Thanksgiving.
Yeah. Take it.
เจออีกคนแล้วนะครับ นี่ครับ Hello. You need food?
Huh? Thank you, man. Thank you, man. Thank you. All
Yeah.
right, my man. Thank you.
Happy Thanksgiving.
Thank you.
Bye bye.
Bye. Good day.
You too, you too. เราได้ทำการแจกของไป ครบ5ชุดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ มันอยากไม่มีออเดอร์ผมก็เลยทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อ บุญกุศลแล้วกันนะ จะช่วยส่งผลให้ผมมีออเดอร์เยอะๆขึ้นนะครับ จะได้เอาเงินตรงนั้นนะมาแบ่งปันคนที่ยากไร้ต่อไปนะครับ สำหรับคอนเทนต์นี้นะ ก็ อยากทำมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะทำคอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวไปวิ่ง ส่งอาหารก่อนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะกดรับออเดอร์แล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ